เอา สวัสดีท่านผู้ชม งานเข้ากับทีมงานแล้วครับผม โอ้ ไหวไหมนี่ เอาแมคโครไหม <laughs> โอ้ เอียงไปข้างเลยครับ ป๊าด พี่น้องเอ้ย เจอเดก้า เดี๋ยวแมคโครเตียงอยู่วะ เอา จะดึงไหวไหมเนี่ย มาลุ้นกันครับ ไม่ไหวเดี๋ยวให้แมคโครมาช่วย <laughs> ไม่ไหวแมคโครมาดึง เอา มาดูสิ ว่าจะใช้วิธีไหนได้ ดีดเอาหรือเปล่า โอ้ ดีดครับ โอ้ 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 ดินอย่างหนักเลยครับ ระวังนะ ระวัง ระวังเบี้ยว เอา เดี๋ยวลาก เอาลาก มาดูเจ้า <laughs> เมกา ซีรีส์ 500 ลากหน่อย ว่าจะลากไหวไหมครับผม เอาลากดู ลากไม่ไหว เดี๋ยวให้แมคโครดึง ทีมงานเสี่ยลุนะครับผม มาเอาดินมาร่วมบริจาคกับทางวัดนะครับ เอามาดูลากไหวไหม อู้ เอา เอา รถไถดันช่วยหน่อย โอ้โห ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เอาแมคโครมาอีกแรงหนึ่ง โอ้ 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 แมคโคร แมคโครเกือบจม โอ้ XCMG มาแล้วครับผม ดินเจอฝนครับผม สภาพก็เลยเป็นเช่นนี้นะครับ เอาไป อ๋อโอ้เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวชนกันเดี๋ยวชนกัน เรียบร้อยครับ แม่ ตกหลุมนิดเดียวครับผม แต่ว่าหลุมแถวนี้มันค่อนข้างที่จะ ดินเปียกนะครับดินเปียกก็เลยเป็นสมองหน่อยนะครับ เดี๋ยวให้จันจุกเคลิ่งพื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยด้วยดีครับ วันนี้ลุ้นกันครับผมฝนจะมาหรือเปล่านะ ถ้าฝนมานี่ น่วมอีกเลยครับผม ดินนี่ <laughs> ดูไม่ได้เลยครับผม ต้องลุ้นกันนะครับ ทีมงาน มีญาติโยมร่วมบริจาคดินนะครับผม ร่วมบริจาคดินกับทางวัดนะครับเพื่อที่จะสร้างโบสถ์ ก็เลย เอาดินมาร่วมบริจาคผมเนื่องจากว่าดินนั้นไม่พอนะครับ ก็ได้รถดำ อีกเจ้าหนึ่งมาร่วมทีมด้วยนะครับผมนะก็ อนุโมทนาบุญกันด้วยกับท่านที่ร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับ ตอนนี้พวกเราก็ ทอยดินเช่นเดิมครับผมจุดตรงนี้นะครับ ทอยดินครับนะ เอา เดี๋ยวให้แมคโครเคลียร์ลิงพื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะได้กลับไปประจำการที่เดิมนะครับผม โอ้ ทีมงานนี้นี่รถดำสวยๆมากครับ ฮีโน่คันนี้ออกมาใหม่เลยครับผม ฮีโน่โดมิเนเตอร์ครับ ซีรีส์500แจ๋วแจ๋ว โดมิเนเตอร์ โอ้กระจัง กันชนนี่ อย่างสวยเลยครับ สีนี้นี่ลายประกายนะครับผม สีสวย รถใหม่จริง ทะเบียนยังไม่ได้เลยนะ เอา มาดูเจ้า ฮีโน่เมก้าคันนี้นะครับ แรงจัดไหมสมชื่อไหมครับ โอ้ HO7C 210 เอา ตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่ รถเอียง เดี๋ยวคว่ำ เครื่องเบามากครับ โอ้โห เครื่องท้ายได้ เครื่องแรงนี่จบเลยครับ รุ่นนี้ รุ่นยอดฮิตเลยครับผม เจ้าฮีโน่เมก้าซีรีส์500ตัวนี้หัวตอนเดียวนะครับผม อยากได้สักคันเหมือนกันนะ เอาอาจารย์จุก โกยเข้าไป โกยเข้าไปตักเข้าไป เอาฝากกดแชร์กดไลค์กันด้วยครับผม เดี๋ยวตักดินต่อครับ ไป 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 ลุยต่อ เดี๋ยวไม่ได้เที่ยว <laughs> จริงๆ แล้วรถขุดของพวกเรานี่ นับงานเที่ยวนะครับผม แต่พอดีถมที่ก็ต้องมีการเคลียร์เรื่องพื้นที่หน่อยนะครับ เพื่อจะได้สะดวกในการวิ่งการเดินนะครับผม อ่ะ ลุยงานกันต่อครับ จะได้ไม่เสียเวลาครับผม เอา ฝากขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเท่านี้ครับผม พวกเราจะได้ลงงานกันต่อครับ